สวัสดีครับข้าวปั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cuphead เป็นเกมแนว ยิงนะครับ เดี๋ยว save ใหม่เลย ไป ไหน มาดูเนื้อเรื่องมีไหม ขอดูหน่อย Cuphead อ่านไม่ทัน วันหนึ่งมีสถานที่พิเศษที่ชื่อว่า Inkwell Isle สองพี่น้องมีนามว่า Cuphead กับ Mugman ได้ใช้ชีวิตอยู่กับ คุณตาของเขา วันหนึ่งทั้งสองได้ไปเจอคาสิโนแห่งหนึ่งของปีศาจ ข้างใน Cuphead กับ Mugman ได้เล่นการพนัน ไนซ์ เสียงหัวเราะ สองพี่น้อง เห็นคนเจ้าของของคาสิโน ปีศาจ Devil The Devil อ๋อเขาบอกว่าให้มาท้าพนันแข่งกับเขา ถ้าไอปีศาจมันชนะ มันก็จะได้ วิญญาณของสองพี่น้องไป Cuphead มันก็น่าเงิน เอ้ยแต่คือว่าถ้า Cuphead กับ Mugman ชนะก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในคาสิโนนี้ไปเลย ได้ทั้งคาสิโนเลยนะครับ Cuphead มันก็แบบโลภมากไงก็เลย รับแบบว่าไม่คิดอะไร เลย แล้วก็ Mugman พยายามจะเตือนแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ฟัง Snake Eye เสียงหัวเราะของปีศาจ Cuphead กับ Mugman ชนะ แล้วต้องเอา วิญญาณให้ปีศาจ สองพี่น้องขอร้องเพื่อ ชีวิตของตัวเอง มีทางอื่นที่จะชดใช้ได้ไหม ปีศาจบอกว่าก็ให้ไปเก็บหนี้ ให้ครบ เขาอาจจะไม่เก็บวิญญาณของสองพี่น้องไปก็ได้ รีบไปได้แล้ว และ ปีศาจก็เตะก้นสองพี่น้องออกไป You have midnight tomorrow คืนวันพรุ่งนี้ถ้ายังเก็บไม่ครบฉัน จะตามไปเก็บวิญญาณของพวกแก Cuphead กับ Mugman รีบวิ่งไปหา คุณตาของเขา นี่ แล้วผมเล่นเป็น Cuphead นะ เขาก็บอกว่าคุณตาก็บอกประมาณว่า ไปคาสิโนของพวกปีศาจมาเหรอแล้วก็ ให้น้ำยาวิเศษมาเพื่อไปเก็บใช้หนี้เนี่ย แล้วอ๋อ Z to tutorial ว้าว tutorial กด อ๋อเพื่อหลบ Z กระโดดโหเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย shift เพื่อ dash shift X เพื่อช็อต C เพื่อล็อก อย่างนี้ นี่อ๋อ <laughs> ยิงยากเหลือเกิน อ๋ออย่างนี้ กด W พร้อมกับ กด W เอ้ยไม่ใช่ W กดลูกศรสองอันพร้อมกัน เขา กดกระโดดแล้ว กระโดด พอแพรรี่ อ๋ออันนี้เป็น parry เพื่อ parry ghost เพื่อชุบชีวิตในโหมด2คนเท่านั้นเหรอV กดตัว V เพื่อ ultimate อ่ะกดออกเลย เราเล่นเป็นแล้ว มั้ง ไหนดูสิ ว้าว เฮ้ยแอปเปิลคุณแอปเปิลสวัสดีครับ อ๋อ เขาบอกว่าประมาณว่า นายลำบากอยู่ใช่ไหมฉันก็ใช่ฉันก็เคยลำบากงั้นฉันจะช่วยนายเอานี่ไปเฮ้ยร้านค้า shop โอ้หมูขายของสุดยอดเอ้าซื้ออะไรมาเดี๋ยว กดผิดซื้ออะไรมาเมื่อกี้ กดตัวอะไรใส่อ่ะ อ่ะฮะ อ๋อกดชิปเพื่ออีกเมนู เอ๊ะ อ่ะฮะไม่ได้ซื้อท่ามาเหรอ แล้วเราซื้ออะไรมา อ๋อ เราไม่ได้ซื้อชาม เหรอ ใช่เราซื้อชามมา อ๋อ คือจะโจมตีเบาลงแต่จะเลือดเยอะขึ้น เผลอกดซื้อมาแล้วไม่เป็นไรอย่าใส่ก่อนก็ได้ อันนี้คืออะไรเหรอ แซด อ่ะฮะ เฮ้ย มาถึงก็เจอเลยเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ มันสำปะหลังมันสำปะหลังนี่เฮ้ยลืมปุ่มแป๊บดิเอ้ย ลืมปุ่ม แป๊บนึงนะครับลืมปุ่ม ลืมปุ่มแป๊บ ลืมปุ่มเฉย ฮึบปึ๊บ เออไม่ได้ เออ โอ้เล่นยากอ่ะ <laughs> ผม นี่สินะที่เขาตั้งฉายากันว่าเกมหัวร้อน หัวร้อนจริงๆ เฮ้ยง่ายข้ารู้เฟสการโจมตีของแกหมดแล้วเจ้ามันสำปะหลัง เอาแพ้รี่ได้ด้วย ตัวต่อ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยนอน โอ้คราวนี้ดีคราวนี้ดี แครอทแครอทแครอทอะ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยนี่ อู้โหมาได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้ เวียฮึบ นี่แน่ ทำไมวิ่งแล้วตายอ่ะ โอ้ เฮ้ยตายได้ไงเฮ้ยเมื่อกี้โดนได้ไงไม่เป็นไร ไอหัวหอมสวัสดี เพื่อน อะเอา เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอาเมื่อกี้ไม่ยิงหัวหอมแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมยังไม่ยุ่งดีกว่าน่าจะเป็นแบบความลับอะไรพวกนี้มั้ง ผมยังไม่ยุ่งดีกว่า ฮึบผมไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ที่ เฮ้ย ตรงนี้ จุดดี จุดดีเอ้ย โอ้โห เกือบโดนละ หัวหอมร้องไห้ สุดยอด เฮ้ย เออยิงพลาด เย้ฮึบเออเออฮึบหมอบเอ้ยเออ ตาย โหไกลกว่าเมื่อกี้นิดนึง แป๊บนึงนะผมขอ เปลี่ยน save ผมกดซื้อมาผิด ผมขอเปลี่ยน save ดีกว่าผมมาผิด เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมมาซื้อของใหม่เลยแล้วกันนะผมกลับมาแล้ว มาเข้า shop คราวนี้ผมจะไม่กดมัวแล้ว อันนี้เป็นกระสุนที่ เป็นแบบก็เหมือนกระสุนติดตามที่ damage เบาแต่ว่ามันโดนแน่ๆครับอันซื้อไปแล้วอันนี้เป็นการโจมตีระยะใกล้ แต่ว่าแรง smoke bomb สามารถ dash ได้โดยที่ไม่มี damage งั้นผมเป็นกระสุนติดตามแล้วกัน กระสุนติดตามน่าจะเหมาะนะ มันอยู่ตรงไหนอะ ช็อตบี น่าจะอันนี้มั้ง อันนี้ไงจริงด้วย มาข้าจะมาแก้มือ กดแท็บเพื่อเปลี่ยนอาวุธวัด เฮ้ยเดี๋ยว ลืม เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ลืม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นปืนเนี่ยทำไมเป็นปืนเนี่ยทำไมเป็นปืนเนี่ย โอ้โหจะผ่านอยู่แล้ว ผมลืมปุ่มกระโดดตลอดเลย ผมไม่ถนัดเลยอ่ะมันควบคุมแบบไม่ถนัดปกติผมใช้ WASD อ่ะคราวนี้มันเป็นแบบลูกศรอ่ะ <laughs> มันไม่ถนัดอ่ะ โดนหนอน ฮึบฮึบ เออ ผมคิดว่ากระสุนอะใช้กระสุนนี้ก่อนดีกว่า ผมว่าผมใช้กระสุนนี้ก่อนดีกว่า ดูเหมือนระยะมันจะใกล้เกินไป ที่กระสุนติดตามมันจะได้ โอ้โห เนี่ยแหละแครอทมาแล้ว เอ้าเมื่อกี้ skill ulti เป็น skill อะไรดูไม่ทัน เดี๋ยวผมจะเก็บ ulti เอาไว้ใส่ตัวสุดท้ายตัวเดียวเลย ผมพลาดตรงตอนแรกทุกทีเลยเป็นไรก็ไม่รู้ เอ้ยโอ้โหเกือบตาย <laughs> โอ้ จริง ตายไส้หัวหอมเว้ย เออดีมากก่อนจะตาย เอาไปกิน อันติ อันติ คืออะไรวะ กระสุนติดตัว อะไรคือกระสุนติดตัว เฮ้ย เฮ้ย ผมได้เปรียบเฉย ไม่น่าใช้อันติเลยอ่ะ หน้าเส้นชัยหมายความว่ายังไง ข้ารู้แพทเทิร์นของแกแล้วข้าเจอแกมาบ่อยมาก หลบได้ทุกเม็ดหลบได้ทุกเม็ดหลบได้ทุกเม็ด หลบได้ทุกเม็ด ข้าก็เจอแกมาบ่อยเหมือนกันเจ้าหัวหอมนี่นะ โอ้ยโอ้ยหัวหอมเยอะกว่าเดิม เอ้ยไม่ใช่หัวหอมเยอะกว่าเดิมน้ำตาเยอะกว่าเดิม เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเกือบพุ่งเข้าหาแครอทแล้ว ตอนนี้มันไม่มีแครอทบินที่ไหนมาทำอะไรผมได้เพราะผมมีโล่อยู่ยังไงล่ะ เฮ้ย เย้ผ่านแล้วผ่านแล้ว เย้ผ่านแล้ว โอ้1 นาที โอ้แค่บีผมก็พอใจละ ก็ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้เก็บนี่ได้แล้ว1 ตัว